วันนี้พาทุกคนมาชมสวนเกษตรผสมผสาน ของเรานะคะ อันนี้ก็จะมีผักสวนครัว และที่สำคัญมีมะม่วง นู่นผสมผสานจริงๆ มีไก่ด้วยทุกคน มีไก่ด้วย ผสมผสานของแท้เลย นะไก่เดินเพ่นพ่าน มูมี่มานี่ มูมี่มา นี่สุนัขคู่ใจของเรา มูมี่หนูไปดูไก่ติ ไก่เดินเพ่นพ่านในสวนใช่ไหม มูมี่บอกไม่ชอบเลยมาเดินเพ่นพ่านเคลียร์ เนาะมูมี่เนาะ พามูมี่มานี่มา พามาดูมีดอกไม้ด้วยนะทุกคน ดอกคุณนายตื่นสาย ดอกแพงพวย และที่สำคัญมะม่วงของเราลูกใหญ่มากๆมะม่วงของเราลูกใหญ่มาก ใหญ่มากๆแล้วก็ยังเหลือเยอะเลย มันก็เริ่มจะสุกแล้วแหละ มะม่วงของเรานะ สวนเกษตรคลองไส้ไก่ของเรา พาเพื่อนๆชม มะม่วง ลูกใหญ่มากเลยลูกเป็นกิโลเลย แล้วก็มีแปลงผัก มีคลองไส้ไก่ค่ะทุกคน เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยเป็นที่เก็บผักสวนครัวไว้กินด้วย มูมี่หมาสุดรักของเรา มีมะม่วงร่วงมูมี่ก็สงสัยด้วยนะ ในคลองเราก็มีปลา มีปลาทับทิมแล้วก็มีปลาหางนกยูงสวยงามด้วย นี่ของแท้เลยมีไก่ แต่บูมี่ไม่ค่อยชอบไก่หรอก แต่บอกเขาได้ว่าอย่าไปไล่ไก่เขาก็จะฟัง นี่เดินสากเฉียดกันไปเฉียดกันมามูมี่มานี่ลูก นอกจากมะม่วงแล้วของเราก็มีผักสวนครัวที่พอจะเก็บกินได้ เรามาดูว่า ถั่วพลูของเรา อุ้ยดกมากเลยเพื่อนๆถั่วพลูดกมากเลยนี่เด็ดไปจิ้มน้ำพริกนี่ สุดยอดเลยเดี๋ยวจะเก็บดกมากๆถั่วพลู ถั่วพลูของเราดกจริงๆนอกจากถั่วพลูแล้วของเราก็ยังมี มะเขือคิงไหมรู้จักบ่ มะเขือคิงนี่ลูก เป็นแบบนี้ เด็ดกินสดๆเลยเพื่อนๆเด็ดกินกับน้ำพริกเนี่ยกรอบมาก มะเขือคิงอีสานเอิญมะเขือคิง ก็ปลูกไว้แล้วก็ ไม่ได้ฉีดพ่นยาอะไรนะ ปลอดสารพิษแล้วก็มี ถั่วพลูว่าแล้วก็เด็ดถั่วพลูเลยดีกว่า ไป จิ้มน้ำพริกปลาทูเย็นนี้ มีกับข้าวแล้วมีผักแล้วเพื่อนๆขอตัวไปเก็บผักถั่วพลูก่อนนะคะ